เช้าวันงานแต่งงานที่หรูหราที่สุดในกรุงเทพ โรงแรมห้าดาวถูกตกแต่งด้วยดอกไม้ราคาแพง แขกผู้มีเกียรติจากวงการธุรกิจเดินเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย เจ้าบ่าวคือมหาเศรษฐีหนุ่ม ผู้ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย ชื่อของเขาถูกพูดถึงในข่าวเศรษฐกิจแทบทุกสัปดาห์ เขาสวมสูทสีขาว ยืนยิ้มอย่างมั่นใจ แต่หัวใจกลับว่างเปล่าอย่างประหลาด ก่อนพิธีจะเริ่ม เขาเดินตรวจความเรียบร้อยในห้องจัดเลี้ยง สายตาของเขามองผ่านพนักงานทำความสะอาดหลายคน จนกระทั่ง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังก้มถูพื้นอย่างเงียบงัน หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ มือที่ถือโทรศัพท์สั่นเล็กน้อย ผู้หญิงคนนั้นคือแฟนเก่า คนที่เขาเคยรักสุดหัวใจ คนที่เขาเคยสัญญาว่าจะดูแลตลอดชีวิต เธอสวมชุดพนักงานเก่าๆ หน้าซีด ร่างกายดูอ่อนแรงผิดปกติ เมื่อเธอเงยหน้าขึ้น สายตาทั้งสองสบกัน โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เขาเห็นท้องของเธอ ที่นูนขึ้นอย่างชัดเจน ท้องของผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ ภาพความทรงจำในอดีตไหลย้อนกลับมา คืนวันที่เขาเลือกความสำเร็จ แทนความรักที่เรียบง่าย เธอเคยยืนร้องไห้ ขอให้เขาอยู่ แต่เขากลับเดินจากไปโดยไม่หันหลัง ตอนนี้ เธอยืนอยู่ในงานแต่งของเขา ในฐานะพนักงานทำความสะอาด เสียงดนตรีงานแต่งเริ่มดังขึ้น แขกหัวเราะอย่างมีความสุข แต่ในอกของเขากลับแน่นจนหายใจไม่ออก เขาเดินเข้าไปใกล้เธอ พยายามเอ่ยชื่อของเธอ แต่เสียงกลับหายไปในลำคอ เธอก้มหน้าลงอีกครั้ง เหมือนไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตา มือหนึ่งจับไม้ถูพื้น อีกมือประคองท้องอย่างระมัดระวัง เขาเริ่มสงสัย เด็กในท้องเป็นลูกของใคร คำถามนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ เขานึกถึงวันที่เลิกรา วันที่เธอเงียบผิดปกติ วันที่เธอไม่พูดความจริงบางอย่าง พิธีแต่งงานใกล้จะเริ่ม เจ้าสาวยืนรออยู่ด้านหน้า แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องไปที่แฟนเก่า ผู้จัดงานเดินเข้ามาเตือน เวลาของพิธีมาถึงแล้ว เขาพยักหน้าอย่างไร้สติ ในขณะที่เขากำลังจะเดินขึ้นเวที เขาได้ยินเสียงไอเบาๆจากด้านหลัง เสียงของผู้หญิงที่เขาไม่เคยลืม เขาหันกลับไปอีกครั้ง เห็นเธอทรุดตัวลงเล็กน้อย ใบหน้าซีดเผือด แขกบางคนเริ่มหันมามอง บรรยากาศเริ่มผิดปกติ เสียงซุบซิบดังขึ้นช้าๆ หัวใจของมหาเศรษฐีเต้นแรง ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย ในวันที่เขาคิดว่าจะเป็นวันที่สมบูรณ์แบบที่สุดในชีวิตเขารีบก้าวลงจากเวที ไม่สนใจสายตาของแขกนับร้อย หัวใจสั่งให้เขาเดินไปหาเธอ ผู้จัดงานพยายามเรียก เจ้าสาวยืนงง แต่เขาไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว เขาคุกเข่าลงข้างเธอ เห็นเหงื่อเม็ดเล็กบนหน้าผาก ลมหายใจของเธอสั่นไหว เขาเรียกชื่อเธอเบาๆ เสียงที่เต็มไปด้วยความกลัว ความกลัวที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนในชีวิต เธอลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาคู่นั้นยังคงอ่อนโยน แม้โลกจะโหดร้ายกับเธอ เธอพยายามลุกขึ้น แต่ร่างกายไม่ตอบสนอง มือของเธอสั่น เขาประคองเธอทันที ความอบอุ่นจากร่างกายของเธอทำให้เขานึกถึงวันที่เคยกอดกันแน่น เสียงดนตรีงานแต่งหยุดลง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้องมาที่ทั้งสองคน เธอพยายามพูด แต่เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน เขาก้มลงใกล้ เธอบอกว่าเธอไม่เป็นไร ขอให้เขากลับไปทำพิธี ขอให้เขามีความสุข คำพูดนั้น เหมือนมีดคม กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเขา เขาส่ายหน้า บอกว่าเขาจะไม่ไปไหน ในดวงตาของเขาเริ่มมีน้ำตา เขาถามถึงเด็กในท้อง ถามด้วยเสียงที่สั่น ถามด้วยความหวังและความกลัวปนกัน เธอเงียบไปนาน นานจนเขาแทบหยุดหายใจ มือของเธอกุมท้องแน่นขึ้น เธอบอกว่าเด็กคนนี้ คือสิ่งเดียวที่เหลือจากความรักในอดีต คือสิ่งที่ทำให้เธอยังมีแรงมีชีวิตอยู่ หัวใจของเขาเต้นแรง สมองว่างเปล่า ภาพทุกอย่างเริ่มชัดเจน เขานึกถึงคืนสุดท้าย คืนที่เขาเลือกเดินออกจากชีวิตเธอ คืนที่เธอยืนตัวสั่นอยู่หน้าประตู เธอไม่เคยบอกว่าเธอท้อง เพราะเขาไม่เคยให้โอกาสเธอพูด เพราะเขาเลือกความฝันของตัวเอง น้ำตาของเขาไหลออกมา ต่อหน้าแขกทุกคน ต่อหน้าผู้หญิงที่เขากำลังจะแต่งงานด้วย เสียงซุบซิบดังขึ้นรอบห้อง บางคนเริ่มเข้าใจ บางคนเริ่มตั้งคำถาม เจ้าสาวเดินลงมาช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ เธอมองภาพตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เขาหันไปมองเจ้าสาว ในสายตามีแต่ความสับสน หัวใจของเขากำลังแตกสลาย แฟนเก่าพยายามลุกขึ้นอีกครั้ง บอกว่าเธอไม่อยากสร้างปัญหา ไม่อยากทำลายชีวิตใคร เธอบอกว่าเธอแค่มาทำงาน แค่อยากได้เงินเลี้ยงลูก ไม่เคยคิดจะกลับมาพบเขา คำพูดนั้น ทำให้เขารู้สึกเล็กลง เล็กกว่าความสำเร็จทั้งหมดที่เขามี เขาอุ้มเธอขึ้นทันที ไม่สนใจเสียงคัดค้าน ไม่สนใจภาพลักษณ์ของตัวเอง แขกทั้งห้องแตกตื่น บางคนลุกขึ้นยืน บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เจ้าสาวร้องเรียกชื่อเขา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่เขาไม่ได้หันกลับไป เขาอุ้มแฟนเก่าออกจากห้องจัดเลี้ยง ผ่านดอกไม้ราคาแพง ผ่านความฝันที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต รถพยาบาลถูกเรียกมาทันที เสียงไซเรนดังสะท้อนในใจของเขา เหมือนเสียงเตือนจากอดีต ในรถพยาบาล เขาจับมือเธอแน่น กลัวว่าจะเสียเธอไปอีกครั้ง เธอมองเขาด้วยสายตาอ่อนล้า บอกให้เขาปล่อยมือ บอกว่าเขาควรกลับไปใช้ชีวิตของเขา เขาส่ายหน้า บอกว่าเขาไม่ต้องการชีวิตที่ไม่มีเธอ ไม่ต้องการความสำเร็จที่แลกมาด้วยความเสียใจ เธอหลับตาลง ลมหายใจเริ่มช้าลง มือของเขาเย็นเฉียบด้วยความกลัว แพทย์พยายามช่วยอย่างเต็มที่ เสียงเครื่องมือดังไม่หยุด หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ เขากระซิบข้างหูเธอ บอกว่าขอโทษ บอกว่าเขารู้ความจริงแล้ว เขาบอกว่าเขารู้ว่าเด็กในท้อง คือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขา คำพูดนั้นเต็มไปด้วยน้ำตา นิ้วมือของเธอขยับเล็กน้อย เหมือนตอบรับคำสารภาพ น้ำตาไหลออกจากหางตา ประตูห้องฉุกเฉินปิดลง เขานั่งทรุดอยู่หน้าห้อง โลกทั้งใบเงียบงันอีกครั้ง เสียงงานแต่งงาน เสียงดนตรี เสียงหัวเราะ ทุกอย่างหายไป เหลือเพียงชายคนหนึ่ง ที่กำลังรอคำตัดสินจากชีวิต หัวใจของเขารอคอย รอคอยคำตอบจากหลังประตูบานนั้น คำตอบที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า นาฬิกาบนผนังเดินทีละวินาที แต่สำหรับเขา ทุกวินาทีเหมือนทั้งชีวิต มือของเขายังคงสั่น เสื้อสูทเปื้อนคราบน้ำตา มหาเศรษฐีผู้เคยควบคุมทุกอย่าง กลับควบคุมหัวใจตัวเองไม่ได้เลย ภาพในอดีตไหลย้อนมาไม่หยุด วันที่ทั้งสองเริ่มต้นจากศูนย์ วันที่เธอเดินเคียงข้างเขา ในห้องเช่าเล็กๆ เธอเคยขายของออนไลน์ เพื่อช่วยเขาลงทุน เธอเคยยิ้ม แม้วันที่ไม่มีเงินกินข้าว แต่วันที่เขาประสบความสำเร็จ วันที่โลกยอมรับเขา เขากลับเป็นคนปล่อยมือเธอเอง เสียงรองเท้าของพยาบาลดังใกล้เข้ามา เขาเงยหน้าขึ้นด้วยความหวัง แต่พยาบาลกลับเดินผ่านไป หัวใจของเขาหล่นวูบ ความกลัวเริ่มกัดกินจิตใจ เขาเริ่มภาวนา ทั้งที่ไม่เคยเชื่อในสิ่งใดมาก่อน เขาภาวนาให้เธอรอด ให้ลูกของเขาปลอดภัย ให้เขามีโอกาสแก้ไข แม้เพียงเล็กน้อย ประตูห้องฉุกเฉินยังคงปิดสนิท แสงไฟสีแดงยังสว่าง เหมือนสัญญาณเตือนบาปในอดีต เขานั่งก้มหน้า น้ำตาหยดลงบนพื้น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครสนใจ โทรศัพท์ในกระเป๋าสั่นไม่หยุด ข้อความจากเจ้าสาว ข้อความจากผู้ถือหุ้น ข้อความจากสื่อ เขาไม่เปิดอ่าน ไม่รับสาย เพราะโลกภายนอกไม่มีความหมายอีกแล้ว สำหรับเขา โลกทั้งใบ อยู่หลังประตูบานนั้น เวลาผ่านไปอีกนาน เสียงร้องไห้ของเด็กดังแว่วออกมา แผ่วเบา แต่ชัดเจน หัวใจของเขาเต้นแรง เขาลุกขึ้นยืนทันที ขาแทบไม่มีแรง เสียงนั้น คือเสียงที่เขาไม่เคยคิดว่าจะได้ยิน เสียงของชีวิตใหม่ เสียงของลูก น้ำตาไหลออกมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เต็มไปด้วยความหวัง ไม่กี่นาทีต่อมา แพทย์เดินออกมา สีหน้าเคร่งเครียด เขารีบเข้าไปถาม เสียงสั่น แทบยืนไม่อยู่ แพทย์บอกว่า เด็กปลอดภัย แต่แม่ยังอยู่ในภาวะเสี่ยง คำพูดนั้น เหมือนฟ้าผ่าลงกลางหัวใจ ความหวังและความกลัว ปะทะกันอย่างรุนแรง เขาขอเข้าไปดูเธอ แพทย์ลังเล แต่สุดท้ายก็อนุญาต ในห้องพักฟื้น เธอนอนนิ่ง เครื่องช่วยหายใจดังเป็นจังหวะ ใบหน้าของเธอซีด แต่ยังคงงดงาม เหมือนวันที่เขาตกหลุมรัก เขานั่งข้างเตียง จับมือเธอเบาๆ กลัวว่าเธอจะเจ็บ เขาเล่าเรื่องทุกอย่าง เล่าความผิดพลาด เล่าความเสียใจ เขาบอกว่าเขาไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการชื่อเสียง ถ้าสิ่งเหล่านั้นต้องแลกกับเธอ น้ำตาหยดลงบนมือของเธอ มือที่เคยทำงานหนัก มือที่เลี้ยงลูกของเขาเพียงลำพัง เขาสัญญา ว่าจะไม่หนีอีก ว่าจะอยู่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ปลายนิ้วของเธอขยับ เล็กน้อย เหมือนตอบรับคำพูด หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง ความหวังเล็กๆก่อตัวขึ้น ท่ามกลางความไม่แน่นอน ข้างนอกห้อง ข่าวงานแต่งล่ม กลายเป็นข่าวใหญ่ แต่เขาไม่สนใจ เพราะชีวิตจริง กำลังทดสอบเขาอย่างหนัก เสียงร้องไห้ของทารกดังขึ้นอีกครั้ง พยาบาลอุ้มเด็กเข้ามา เด็กน้อยห่อผ้าขาว เขามองลูกครั้งแรก ดวงตาเล็กๆใบหน้าที่เหมือนเขาอย่างไม่น่าเชื่อ หัวใจของเขาสั่น ความรู้สึกผิดถาโถม พร้อมกับความรักที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เขากระซิบกับลูก บอกว่าพ่ออยู่ตรงนี้ บอกว่าพ่อจะไม่หายไปไหน แต่สายตาของเขา ยังคงมองไปที่ผู้หญิงบนเตียง ผู้หญิงที่ยังไม่ลืมตา ชีวิตของเขา แขวนอยู่บนลมหายใจของเธอ และการตัดสินใจของโชคชะตา คืนยาวนานเริ่มต้นขึ้น คืนที่ไม่มีคำตอบ คืนที่เต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง เขานั่งอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับ ไม่หลับ รอเพียงสิ่งเดียว การลืมตาของผู้หญิง ที่เปลี่ยนชีวิตมหาเศรษฐี ให้กลายเป็นชายธรรมดา ที่กำลังรอความเมตตาจากความรัก แสงเช้าค่อยๆส่องผ่านกระจกโรงพยาบาล คืนที่ยาวนานเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด กำลังเดินทางไปสู่บทสรุปของโชคชะตา เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิม ท่าทางอิดโรย ดวงตาแดงช้ำจากการไม่หลับไม่นอน เด็กน้อยหลับอยู่ในอ้อมแขน ลมหายใจแผ่วเบา เป็นหลักฐานว่าชีวิตยังเดินต่อไป เขามองใบหน้าลูก แล้วหันไปมองเธอ ผู้หญิงที่ยังคงนอนนิ่ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ทุกเสียง เหมือนนาฬิกานับถอยหลังในหัวใจ แพทย์เดินเข้ามาตรวจอีกครั้ง สีหน้าเรียบ แต่แฝงด้วยความระมัดระวัง เขาลุกขึ้นทันที ถามด้วยเสียงเบา เหมือนกลัวว่าคำตอบจะดังเกินไป แพทย์บอกว่า อีกไม่กี่ชั่วโมงจะรู้ผล ทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังใจของคนไข้ คำว่ากำลังใจ ทำให้เขาน้ำตาคลอ เพราะกำลังใจทั้งหมดของเธอ เคยถูกเขาทำลายไปแล้ว เขานั่งลงข้างเตียง วางลูกไว้ใกล้ๆให้เธอได้ยินเสียงหายใจของลูก เขาพูดกับเธออีกครั้ง เสียงสั่น เต็มไปด้วยความจริงใจ เขาบอกว่า เขายอมเสียทุกอย่าง ยอมเสียชื่อเสียง ยอมเสียบริษัท ถ้าแลกกับการที่เธอลืมตา ถ้าแลกกับการได้เป็นครอบครัว เขาขอโทษ ขอโทษในวันที่เขาเลือกเงิน ขอโทษในวันที่เขาไม่ฟัง ขอโทษในวันที่เขาหนีความรับผิดชอบ น้ำตาหยดลงบนผ้าปูเตียง ไม่มีใครห้าม ไม่มีใครตัดสิน ทันใดนั้น เสียงเครื่องวัดชีพจรเปลี่ยนจังหวะ ดังถี่ขึ้น เขาเงยหน้าขึ้นทันที หัวใจแทบหยุดเต้น เปลือกตาของเธอขยับ เล็กน้อย เหมือนพยายามฝ่าความมืด เขากลั้นหายใจ ไม่กล้าขยับ ไม่กล้าพูด เธอลืมตาขึ้นช้าๆ สายตายังเลือนราง แต่เต็มไปด้วยชีวิต เขาร้องเรียกชื่อเธอ เสียงแตกพร่า น้ำตาไหลไม่หยุด เธอมองเขา มองลูก น้ำตาค่อยๆไหลออกมา เธอพยายามยิ้ม รอยยิ้มอ่อนแรง แต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอถามว่า ลูกปลอดภัยหรือไม่ คำถามแรก ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เขาพยักหน้า บอกว่าลูกแข็งแรง บอกว่าลูกกำลังรอแม่ น้ำตาของเธอไหลหนักขึ้น เหมือนปลดปล่อยความกลัวทั้งหมด ที่แบกไว้เพียงลำพัง แพทย์ยิ้มอย่างโล่งใจ บอกว่าพ้นขีดอันตรายแล้ว คำพูดนั้น เหมือนยกภูเขาออกจากอกเขา ข่าวนั้นแพร่ไปอย่างรวดเร็ว งานแต่งที่ล่ม กลายเป็นเพียงเรื่องรอง เขายกเลิกทุกอย่าง แถลงต่อสื่อด้วยตัวเอง ยอมรับความผิด โดยไม่แก้ตัว เขาประกาศว่า ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ใช่เงิน แต่คือครอบครัว หลายวันผ่านไป เธอฟื้นตัวช้าๆ เด็กน้อยเติบโตในอ้อมแขนของแม่ เขาอยู่ข้างเธอทุกวัน เรียนรู้การเป็นพ่อ เรียนรู้การเป็นคน ไม่มีคำสัญญาหรูหรา ไม่มีแหวนราคาแพง มีเพียงการกระทำในทุกวัน วันที่เธอออกจากโรงพยาบาล เขาจูงมือเธอ อุ้มลูก เดินออกมาพร้อมกัน แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงบนครอบครัวเล็กๆ ที่เคยแตกสลาย เขาไม่ใช่มหาเศรษฐีที่สมบูรณ์แบบ เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ไร้บาดแผล แต่พวกเขาเป็นคนธรรมดา คนธรรมดา ที่ผ่านความผิดพลาด และเลือกจะไม่หนีอีก เรื่องราวของพวกเขา ไม่ใช่เทพนิยาย แต่คือชีวิตจริง ชีวิตที่สอนว่า บางครั้ง สิ่งที่มีค่าที่สุด คือโอกาส โอกาสในการกลับมา และโอกาสในการรักอีกครั้ง หลายเดือนต่อมา ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บ้านหลังใหญ่ที่เคยเงียบงัน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กน้อย เสียงร้องไห้ยามดึก และเสียงปลอบโยนจากพ่อแม่ เขาตื่นเช้าขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อประชุมใหญ่ แต่เพื่อชงนมให้ลูก และมองผู้หญิงที่เขาเกือบเสียไปตลอดชีวิต เธอไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป มือที่เคยจับไม้ถูพื้น ตอนนี้อุ้มลูกอย่างอบอุ่น ด้วยหัวใจที่ค่อยๆเยียวยา เขาขายหุ้นบางส่วน ถอนตัวจากชีวิตที่เร่งรีบ เลือกใช้เวลาที่เหลือ กับสิ่งที่มีค่าที่สุด บางคืน เขานั่งมองลูกหลับ น้ำตาไหลเงียบๆ เพราะรู้ดีว่าเกือบไม่มีโอกาสได้เห็นภาพนี้ เธอมองเขา ไม่ใช่ด้วยความโกรธในอดีต แต่ด้วยสายตาที่เข้าใจ เพราะความเจ็บปวดได้กลายเป็นบทเรียน ไม่มีคำว่าลืม แต่มีคำว่าให้อภัย ไม่มีคำว่าสมบูรณ์แบบ แต่มีคำว่าไปต่อด้วยกัน วันหนึ่ง เขาพาเธอกลับไปที่โรงแรมเดิม สถานที่ที่หัวใจเขาเคยแตกสลาย ไม่มีดอกไม้หรู ไม่มีแขกนับร้อย มีเพียงครอบครัวเล็กๆ เขาคุกเข่าลงอีกครั้ง ไม่ใช่ต่อหน้าคนทั้งโลก แต่ต่อหน้าคนที่สำคัญที่สุด เขาขอเธอแต่งงาน ด้วยน้ำเสียงที่สั่น แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอมองลูก มองเขา และพยักหน้าเบาๆ ไม่มีเสียงปรบมือ แต่หัวใจทั้งสองดวง เต้นพร้อมกัน วันแต่งงานครั้งใหม่ เรียบง่าย อบอุ่น และจริงใจ ไม่มีใครต้องทำความสะอาด ไม่มีใครถูกทอดทิ้ง มีเพียงความรักที่ผ่านการพิสูจน์ด้วยน้ำตา เรื่องราวของพวกเขา ไม่ใช่เรื่องของมหาเศรษฐี แต่คือเรื่องของมนุษย์ มนุษย์ที่เคยพลาด เคยหนี แต่กล้ากลับมาเผชิญความจริง และถ้าคุณกำลังดูเรื่องนี้อยู่ บางที คุณอาจกำลังยืนอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งของชีวิต อย่ารอจนเสียทุกอย่าง ก่อนจะรู้ว่าอะไรมีค่า เพราะบางโอกาส ไม่ได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง ถ้าเรื่องนี้ทำให้หัวใจคุณสั่น ทำให้คุณคิดถึงใครบางคน หรือทำให้คุณเชื่อในโอกาสครั้งที่สอง อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชีวิตจริง ที่ทั้งสะเทือนใจ และให้กำลังใจในทุกตอน การกดติดตามของคุณ อาจเป็นแรงผลักดัน ให้เราเล่าเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคน ขอบคุณที่อยู่จนถึงตอนจบ และพบกันในเรื่องต่อไป ด้วยหัวใจดวงเดิม ที่ยังเชื่อในความรักและความหวัง